บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC มาแกะหอยครับผม หอยต้มแล้วนะครับผม ครับ เอาหัว เอาหอยออก เอา แกะหอยนะครับ ก่อนที่นำมารับประทานนะครับผม ก็ต้อง วิถอย ถอยวิ ไป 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 นี่ นะครับ เอาหอย เอาตาออกก่อน พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่น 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 บ้าเฮ้ย หอยก็จ่อยไอ้ทีเนาะ หอยจ่อยๆ นะครับผม หญ้าเต็มห้วยอยู่ หอยเชอรี่ไอ้ที หอยเชอรี่กินได้นะไอ้ที เอาตาเอาอะไรออกก่อน ล้างให้สะอาดก่อน ให้หมากินนำ ตัวใหญ่ๆ นี่ไม่ค่อยอ้วนเลยทีนะ ตัวผอม ตัวน้อยๆ นี่อ้วนกว่า นี่ดูตัวเล็ก อ้วนเลย นี่ หอยตัวเล็กอ้วนจริงๆ นะ อ้วนมากเลย นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อ้วนเหมือนกันเว้ย เป็นบางตัว บวีกินหอยบวีเอ้ย เอากิน <laughs> หมากินกันครับผม เนี่ยหมาบ้านนอก พี่หมาบ้านนอกก็เลี้ยงแบบนี้นะ FC ตามสมัยก่อนไม่มีห้องน้ำก็ หมาก็วิ่งตามหลังไปนะครับ เข้าป่านะครับผม เข้าป่าไปขับถ่าย ถ่ายของเสียก็หมาก็วิ่งไปตาม สมัยก่อน หมาเก็บ หมาเป็นห้องน้ำแต่ก่อนนะครับผม สมัยนี้มีห้องน้ำหมาก็ไม่ได้กินเลยนะครับผม แบ่งกินนะ อย่าทะเลาะกันนะ เจ้าตัวเจ้า ยี มาเลยคะ ยีแขมาเลยคะ อย่า อย่าเลย อย่าเลย ยี อย่า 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 ดีใจไหมเจ๊อุ้ยเอากินหอยเข้าไป ไปไปเร็ว โอ้จิบเอว เดี๋ยวต้องล้างน้ำเกลือที่ล้างน้ำเกลือสะอาดก่อนรับประทาน นะครับ ล้างให้มั่นใจว่าสะอาดสุด ล้างไอ้ที่ล้างหอย ล้างสามสี่น้ำไอ้ที่ ก็สะอาดสะอ้าน ต่อ น้ำที่สองไอ้ที่น้ำที่สอง ครับไปใส่เกลือนี่ <coughs> น้ำเกลือ ก็มั่นใจ เกลือเข้าไป เกลือเข้าไป ครับผม คุเลคุเลคุเล เนาะ สะอาดเลยสินะ มั่นใจแล้ว มั่นใจว่าสะอาด นี่ละ รับทานเลยสิ สวยงามเลย มั่นใจครับ มั่นใจว่าสะอาดแล้ว นี่นะ นี่ครับ หอยเชอรี่นะครับผม อร่อยๆ นะ ก็ทำน้ำจิ้ม จิ้มนะครับผม ทำเมนูจิ้ม ย่าง ผัดได้หมดนะครับ ผัดก็อร่อยนะ ผัดหอยเชอรี่ กรอบนุ่ม เดี๋ยวรอ สวัสดีครับ